ตอนที่ สามพันหก ข้อแลกเปลี่ยนแห่งโชค ปัง หานเซินรู้สึกราวกับว่าร่างกายชนเข้ากับผิวน้ำและกลิ้งไปกับกระแสของมัน เขาไม่รู้ว่าตัวเองกลิ้งไปไกลแค่ไหน ในตอนที่เขาทรงตัวได้ เขาก็เห็นทุ่งหญ้ารอบๆและท้องฟ้าที่กระจ่างใส น้ำในทะเลสาบนั้นใสสะอาดเหมือนกับกระจก ท้องฟ้าสะท้อนกับผิวน้ำ มันทำให้ผู้คนรู้สึกราวกับว่าพวกเขาว่ายน้ำอยู่ในท้องฟ้า ที่นี่คือที่ไหน หานเซินรู้ว่าที่นี่ต้องไม่ใช่สถานที่ธรรมดาทั่วไป เพราะเขาตกลงมาสู่ที่นี่ด้วยวิธีการที่ประหลาด เขาคงจะต้องผ่านการ teleport ไม่อย่างนั้นเขาก็คงจะไม่มาในทะเลสาบแบบนี้ มันมีป่าไม้และภูเขาหลายลูกอยู่รอบๆ ไม่สำคัญว่าเขาจะร่วงหล่นลงมาไกลแค่ไหน มันก็ไม่มีทางที่เขาจะร่วงหล่นลงมาอยู่ในทุ่งหญ้าแบบนี้หานเซินมองไปรอบๆ เขาสังเกตเห็นว่าอากาศที่เขากำลังอยู่ในตอนนี้นั้นแตกต่างไปจากก่อนหน้านี้ เขาไม่ได้อยู่ในระบบจักรวาลเดิมอีกต่อไป หานเซินต้องการจะลุกขึ้นมา แต่เลือดสีแดงและเลือดสีฟ้ากำลังจะปะทะกันภายในร่างกายของเขา แขนขาของเขาชาจนแทบจะควบคุมตัวเองไม่ได้ หานเซินรู้ว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป เขาก็จะสูญเสียการควบคุมร่างกายของตัวเองไปโดยสมบูรณ์หานเซินกัดฟัน เขาตัดสินใจใช้ยาที่หานจิงจือมอบให้ เขาเปิดฝาและดื่มของเหลวที่อยู่ข้างในเข้าไป ตอนนี้เขาจำเป็นต้องรักษาตัวเองก่อน เขาไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองสูญเสียการควบคุมได้ หานเซินยังคงไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่าง เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเลือดสีฟ้าในร่างกายถึงได้มอบความรู้สึกต้องการจะฆ่าเป่าเอ๋อ ขณะที่เขาไม่มีความรู้สึกแบบนั้นต่อราชาไปหรือซันมูนก็อดเอฟมันเป็นเพราะร่างต่อสู้ซีโนเจเนอิกนั่นเหรอ หรือว่ามันเป็นเพราะตัวเป่าเอ๋อเอง หานเซินไม่สามารถคิดหาคำตอบได้ หลังจากที่เขาดื่มยาเข้าไป ลมปราณโลหิตก็ถูกขับออกมาจากร่างกายของเขา เหมือนกับน้ำพุ ประสิทธิภาพของมันดียิ่งกว่าหยุดอาการท้องเสีย วิชาโลหิตชีพจรที่ทำงานอย่างบ้าคลั่งในที่สุดก็หยุดลง เมื่อปราศจากลมปราณโลหิต มันได้ผล ในที่สุดหานเซินก็กลับมาควบคุมร่างกายของตัวเองได้อีกครั้ง แต่หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกหดหู่ ในตอนที่วิชาโลหิตชีพจรหยุดทำงาน ร่างกายของเขาก็ไม่เหลือพลังอะไรอีก ไม่ว่าเขาจะพยายามใช้วิชาจีโน่อะไร มันก็ไม่มีวิชาจีโน่ไหนที่ใช้งานได้ นั่นหมายความว่าหานเซินมีแค่พละกำลังจากร่างกายที่เป็นขั้นทรูก็อดโดยที่ไม่มีพลังพิเศษอะไรให้ใช้ ในตอนนี้หานเซินสามารถกระโดดขึ้นสูงได้ แต่เขาบินไม่ได้ เขาสามารถชกใส่ดวงดาวได้ แต่หมัดของเขาต้องสัมผัสกับดวงดาวเพื่อทำแบบนั้น ทำยังไงดี ตอนนี้เราบินไม่ได้ แบบนั้นเราจะไปที่ดาวโครได้ยังไง หานเซินรู้สึกเศร้าเล็กน้อย หานเซินสามารถเสี่ยงลองใช้วิชาโลหิตชีพจรได้อีกครั้ง แต่เขากลัวว่าหลังจากที่ใช้วิชาโลหิตชีพจร มันจะไปปลุกพลังของเลือดสีฟ้าให้ตื่นขึ้นมาอีก ดูเหมือนว่าเราต้องลองดูว่าโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด จะทำลายพลังของเลือดสีฟ้าได้ไหม หานเซินหยุดลังเลและพยายามใช้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด ตุ้ม แสงศักดิ์สิทธิ์ลุกโชนขึ้นบนร่างกายของหานเซินมันทำให้เขาเข้าสู่โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอด ร่างกายทั้งร่างกายของเขาเหมือนกับเทพสปิริตในอวกาศ และพลังทั้งหมดของเขาก็กลับมา แต่เนื่องจากอิทธิพลของหวานเอ๋อโหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดก็คงอยู่ได้เพียงแค่ช่วงสั้นๆ ก่อนที่หานเซินจะกลับคืนสู่ร่างปกติของเขา แต่หลังจากที่หานเซินกลับมาสู่ร่างปกติ เขาก็สังเกตได้ว่าเขายังไม่สามารถใช้พลังใดๆได้ นอกจากนั้นเลือดของเขาก็ยังคงเป็นสีฟ้า ดูเหมือนว่าเราต้องไปที่ดาวโครจริงๆ หานเซินมีแผนที่จะไปที่ดาวโครอยู่แล้ว ถึงแม้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดจะลบล้างเลือดสีฟ้าในตัวเขาได้ แต่เขาก็ยังต้องการที่จะไปหาหานยีเฟยและถามเธอว่ามันเกิดอะไรขึ้น หานยีเฟยควรจะเป็นผู้หญิงที่ถูกขังอยู่ในภูเขาสองโลก ในเมื่อเราเคยเห็นใบหน้าของเธอ การจะหาตัวเธอก็คงจะเป็นเรื่องง่าย แต่เราจะไปที่ดาวโครได้ยังไงกัน หานเซินปล่อยให้ร่างกายได้พักฟื้นก่อนที่จะใช้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดอีกครั้ง แบบนั้นเขาก็จะใช้วิชาจีโน่ต่างๆได้ ในจังหวะนั้นเขาก็จะใช้อาณาเขตตรงเสียนเพื่อสแกนดวงดาวที่เขาอยู่ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นอะไรที่น่าผิดหวัง ดวงดาวที่เขากำลังยืนอยู่เป็นดวงดาวที่ยังไม่ถูกพัฒนา มันมีแค่สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำอยู่ที่นี่ มันไม่มีสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาพอจะพูดได้เลยแม้แต่ตัวเดียว ดวงดาวที่อยู่รอบๆเองก็เหมือนกัน หานเซินไม่คุ้นเคยกับดวงดาวเหล่านั้นเลย นอกจากดวงดาวที่เขากำลังอยู่แล้ว ดวงดาวอื่นรอบๆก็ไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่อาศัยเช่นกัน เราต้องเสี่ยงใช้ Galaxy Teleportation หานเซินรู้สึกดีใจที่โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดสามารถใช้งานได้ ไม่อย่างนั้นเขาก็คงจะต้องกระโดดไปมาในอวกาศ หลังจากที่พักผ่อนอยู่บนทุ่งหญ้าจนพลังฟื้นฟูกลับคืนมา หานเซินก็ใช้โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดอีกครั้ง และรีบใช้การ teleport ไป เนื่องจากเขาไม่รู้ตำแหน่งที่อยู่ของตัวเอง หานเซินจึงได้แต่พึ่งดวงในการ teleport หานเซินภาวนาเหล่าทวยเทพได้โปรดอวยพรให้ฉัน teleport ไปยังดวงดาวที่มีสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาอยู่ด้วยเถิด ในตอนที่โหมดเทพเจ้าสปิริตขั้นสุดยอดหยุดทำงาน หานเซินก็หลุดออกมาจากการ teleport เขารู้สึกราวกับว่าตัวเองร่วงหล่นลงไปในน้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่เราโชคร้ายขนาดไหนกัน ทำไมเราถึงต้องตกลงมาในน้ำอยู่เสมอเลย หานเซินลากตัวเองขึ้นมาจากน้ำและหลังจากที่มองไปรอบๆ เขาก็อึ้งจนพูดไม่ออก เขาสังเกตว่าตัวเองอยู่ในน้ำ แต่เขาไม่ได้ตกลงมาในทะเลสาบหรือแม่น้ำ เขาตกลงมาในหม้อขนาดใหญ่ มันเป็นหม้อเหล็กขนาดใหญ่ที่มีความกว้าง สิบสอง ฟุต และสูง ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ ฟุต มันมีน้ำอยู่ครึ่งหนึ่ง และมีวัตถุดิบหลายอย่างลอยอยู่ข้างในหม้อ มันมีทั้งต้นหอมจีน ขิง กระเทียม และพริก หานเซินเลียน้ำบนริมฝีปากของตัวเอง และรู้สึกได้ถึงรสชาติที่จัดจ้านในปากของเขา โอ้พระเจ้า นี่เรา teleport ลงมาอยู่ในหม้อของใครบางคนอย่างนั้นเหรอ นี่เขากำลังจะทำอาหารใช่ไหม ทำไมมันถึงได้เผ็ดขนาดนี้ หานเซินมองไปรอบๆ และค้นพบว่าในหม้อมีพริกสีเขียวแดงที่เขาไม่รู้จักอยู่เป็นจำนวนมาก พริกสีเขียวและแดงนั้นขนาดใหญ่กว่าหัวของหานเซินซะอีก มันต้องไม่ใช่พริกสายพันธุ์ปกติแน่ๆ หานเซินต้องการจะออกไปจากหม้อ แต่เมื่อเขาเหลือบไปมองเห็นสิ่งที่อยู่ก้นหม้อ เขาก็หยุดชะงักไป ในหม้อนั้นมีมากกว่าพริกที่เผ็ด มันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วย และหานเซินก็รู้จักสิ่งมีชีวิตนั้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไม Empty Dragon King ที่ได้อันดับที่ แปด ในการประลองบัญชีรายชื่อเทพเจ้าจีโน่ ถึงได้กลายมาเป็นชิ้นเนื้อที่ถูกต้มในหม้อร้อนนี้ได้ หานเซินมองไปยังสิ่งมีชีวิตที่อยู่ก้นหม้อและไม่รู้ว่าควรจะคิดยังไงกับมันดี ตอนที่ สามพันเจ็ด เด็กทารก ร่างของซีโนเจเนอิกที่เสียชีวิตอยู่ที่ก้นหม้อนั้นห่อหุ้มไปด้วยเปลือกทั้งตัว ถึงแม้เปลือกจะถูกต้มจนเปลี่ยนเป็นสีแดง ซึ่งดูแตกต่างไปจากเปลือกของ Empty Dragon King ที่เป็นสีดำ แต่หานเซินก็ยังคงแน่ใจว่ามันคือ Empty Dragon King ชื่อของมันคือ Empty Dragon King แต่มันไม่ได้ดูเหมือนกับมังกร ร่างกายของมันดูเหมือนกับตะขาบมากกว่า หัวของมันเหมือนกับด้วง และหางของมันก็เป็นเหมือนกับแมงป่อง แถมมันยังมีปีกของแมลงปอ ด้วยรูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์แบบนั้น ไม่ว่าใครที่เคยเห็นก็จะไม่มีวันลืม หานเซินเคยเห็นมันต่อสู้มาก่อน ดังนั้นเขาจึงจำมันได้เป็นอย่างดี พลังของ Empty Dragon King ถือเป็นระดับท็อปของขั้น True God และมันก็มีธาตุความว่างเปล่าที่ทำให้มันเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆได้ ใครกันที่จับมันมาต้มเป็นอาหารแบบนี้ได้ หานเซินไม่ได้คิดว่าตัวเองด้อยไปกว่า Empty Dragon King แต่ถึงอย่างนั้นการจะฆ่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ พลังของ Empty Dragon King นั้นคล้ายคลึงกับอสูรกาแล็กซี่ มันสามารถเคลื่อนที่ผ่านวัตถุต่างๆ และสามารถเข้าไปในมิติความว่างเปล่าได้ มันเป็นศัตรูที่ยากจะรับมือ หานเซินค่อยๆยื่นหัวออกไป มองรอบๆหม้ออย่างระมัดระวัง ในตอนนี้เขาไม่สามารถใช้พลังของตัวเองได้ และเขาก็ไม่สามารถใช้พลังของเลือดสีฟ้าได้เช่นกัน ด้วยเหตุนั้นเขาจำเป็นต้องระวังตัวเอาไว้ หานเซินมองไปรอบๆ และพบว่าตัวเองอยู่ในถ้ำขนาดใหญ่ ภาชนะที่เขาคิดว่าเป็นหม้อนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่หม้อ มันดูเหมือนกับกระทะเหล็กที่มีส่วนล่างเป็นรูปโค้งมากกว่า มันเป็นเครื่องมือที่ใช้ทำอาหารพวกเนื้อหรือปลาในสมัยโบราณ แต่ตอนนี้มันถูกใช้เป็นเครื่องมือในการทรมาน ภายใต้การควบคุมของผู้คุมที่โหดร้าย นักโทษจะถูกโยนลงไปในกระทะเหล็ก และถูกต้มทั้งเป็น กระทะเหล็กนั้นถูกห้อยกับผนังของถ้ำด้วยโซ่ขนาดใหญ่ และมันมีไฟอยู่ใต้กระทะเหล็กเพื่อทำให้น้ำเดือด มันปลดปล่อยความร้อนอย่างไม่หยุดหย่อน ซึ่งทำให้ Empty Dragon King ที่อยู่ข้างในเปลี่ยนเป็นสีแดง โชคดีที่หลังจากที่ร่างกายของหานเซินดูดซับเลือดสีฟ้าเข้าไป มันก็ทำให้เขาสามารถต้านทานต่อความร้อน ความร้อนที่สามารถต้มร่างกายของ Empty Dragon King ได้นั้น ไม่สามารถทำอะไรร่างกายของเขาได้ มันแค่ทำให้เขารู้สึกร้อนนิดหน่อยเท่านั้น ไม่รู้ว่ากระทะและไฟที่ร้อนขนาดนี้มาจากที่ไหนกันแน่ แต่ถ้าเราอยู่ที่นี่ต่อไปนานๆ เราก็คงจะถูกต้มเหมือนอย่าง Empty Dragon King หานเซินสังเกตเห็นว่าในถ้ำไม่มีใครอยู่ เขาต้องการจะปีนออกจากกระทะไป แต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงพูดของใครบางคนที่กำลังเดินเข้ามาในถ้ำ หานเซินรีบกลับลงไปในกระทะทันที และไปซ่อนตัวอยู่ในพริกขนาดใหญ่ เขาได้ยินเสียงแหบๆพูดขึ้นมาว่า Empty Dragon King ถูกต้มมาเป็นเวลานานแล้ว นี่เขายังไม่สุกอีกเหรอ นี่มันต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน เพื่อนำเอาแก่นแท้ยีนออกมา หลังจากนั้นก็มีเสียงแหลมพูดตอบขึ้นมา เจ้าเพิ่งมาที่นี่ได้ไม่นาน เจ้าถึงไม่รู้ว่าที่นี่เขาทำกันยังไง ข้ายังจำได้ว่าการต้มโกเรอร์นั้นใช้เวลานานแค่ไหน มันใช้เวลา สามพันเก้าร้อย ล้านปีในการต้มเพื่อทำให้แก่นแท้ยีนออกมา ถึง Empty Dragon King จะไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับโกลเลอร์ แต่มันก็เป็นขั้น True God ระดับท็อป ถ้าไม่ได้ต้มสัก สิบแปด ล้านปี ข้าก็ไม่คิดว่าแก่นแท้ยีนนั้นจะออกมา ตามความเห็นของข้า แบบที่เจ้ากำลังทำอยู่นั้นยุ่งยากเกินไป มันจะไม่เร็วกว่าเหรอ ถ้าพวกเราฉีกร่างของ Empty Dragon King ให้เป็นชิ้นๆ เสียงแหบพูดขึ้นมาอีกครั้ง เสียงแหลมพูดต่อ แบบนั้นไม่ได้ เจ้าจำเป็นต้องต้มมันทั้งตัวอย่างช้าๆ เพื่อทำให้กระทะเหล็ก Baby God นี้ทำให้แก่นแท้ยีนออกมาอย่างสมบูรณ์ แบบนั้นแก่นแท้ยีนจะไม่ได้รับความเสียหาย นั่นคือวิธีการที่พวกเราใช้กับซีโนเจเนอิกในอดีตกาล แต่ข้ากลัวว่ามันจะไม่ทันการ นายหญิงกำลังโตเป็นผู้ใหญ่ ในพิธีก้าวผ่านวัยที่กำลังจะมาถึง นางจำเป็นต้องดื่มจีโน่ฟลูอิดศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่นายหญิงจะเข้าพิธี พวกเราต้องต้มแก่นแท้ยีนของ Empty Dragon King ออกมาให้ได้ แต่ แต่เจ้าเพิ่งจะบอกว่ามันต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก สิบแปด ล้านปี ขณะที่พิธีก้าวผ่านวัยของนายหญิงจะถูกจัดขึ้นในอีกสองวัน แบบนั้นพวกเราจะต้มให้แก่นแท้ยีนออกมาได้ยังไง เสียงแหบพูดด้วยความสับสน ถ้าอย่างนั้นทำไมนายท่านถึงได้สั่งให้พวกเรามาที่นี่ เสียงแหลมถามขึ้นมา พวกเราแค่จำเป็นต้องทำให้ไฟแรงขึ้นกว่าเดิม เพื่อทำให้มันเสร็จทันพิธีก้าวผ่านวัยของนายหญิง พวกเราต้องทำให้แก่นแท้ยีนของ Anti Dragon King ออกมาให้ได้ เจ้าบอกเองไม่ใช่หรือว่า ถ้าพวกเราทำเร็วเกินไป แก่นแท้ยีนอาจจะเกิดความเสียหายได้ โดยปกติแล้วมันจะเป็นแบบนั้น แต่ครั้งนี้นายท่านอนุญาตให้ข้านำสมบัตินี้มาใช้ เมื่อพวกเราใส่สิ่งนี้ลงไปต้มในกระทะด้วย มันจะเร่งความเร็วในการต้ม โดยที่แก่นแท้ยีนไม่เสียหาย เจ้าแค่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งของข้า ในตอนที่เสร็จสิ้นพิธีก้าวผ่านวัยของนายหญิง นายท่านก็จะให้รางวัลพวกเรา ในตอนที่หานเซินได้ยินแบบนั้น เขาก็เห็นสิ่งมีชีวิตยื่นหัวเข้ามามองในกระทะ หานเซินจึงเห็นแค่หัวของอีกฝ่ายเท่านั้น หัวของสิ่งมีชีวิตนั้นใหญ่ครึ่งหนึ่งของกระทะ มันดูแปลกประหลาดมากๆ ใบหน้าของมันเป็นสีดำ และมีดวงตาขนาดใหญ่หนึ่งดวงอยู่เหนือจมูก หัวของมัน หัวของมันมีเขาที่ลุกด้วยเปลวไฟสีเขียว มันดูเหมือนกับราชาผีตาเดียว หานเซินไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับซีโนเจเนอิกตัวนั้น และเขาก็ไม่สัมผัสถึงพลังของมันได้ เขาไม่รู้ว่ามันเป็นซีโนเจเนอิกระดับไหนกันแน่ ซีโนเจเนอิกมองเข้ามาในกระทะ ดูเหมือนกับว่ามันกำลังจะมองไปที่ Anti Dragon King เมื่อมันเห็นเปลือกของ Anti Dragon King เปลี่ยนเป็นสีแดง มันก็ส่ายหัวและพูด เปลือกของมันเพิ่งจะเปลี่ยนเป็นสีแดง พวกเราต้องเร่งมือ หลังจากนั้นซีโนเจเนอิกที่ดูเหมือนกับราชาผีก็หยิบกล่องออกมาจากอก มันยกบางสิ่งออกมาอย่างระมัดระวัง และใส่ลงไปในกระทะก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า อย่ามัวแต่มอง รีบพ่นไฟหยางที่แท้จริงของเจ้า พวกเราต้องทำให้แก่นแท้ยีนของ Anti Dragon King ออกมาให้ได้ ก่อนถึงพิธีก้าวผ่านวัย กลิ่นมันหอมดี ข้าก็เลยอยากดูหน่อยเท่านั้นเอง เสียงแหบพูดขึ้นมา ถ้าน้ำลายของเจ้าหยดลงไปในนั้น มันจะไปทำลายจีโน่ฟลูอิดศักดิ์สิทธิ์ของนายหญิง ถ้าเป็นแบบนั้นพวกเราก็คงจะไม่มีชีวิตรอดอีกต่อไป ดังนั้นรีบกลับไปทำงานได้แล้ว หานเซินได้ยินเสียงพวกเขาโต้เถียงกัน แต่เขาไม่ได้สนใจฟัง จิตใจของเขากำลังเพ่งไปยังสิ่งที่ถูกโยนลงมาในกระทะ มันคือเด็กทารกที่ดูเหมือนกับมนุษย์ ซึ่งทำให้เขาแปลกใจ เมื่อเด็กทารกถูกน้ำร้อนในกระทะ ทารกก็ส่งเสียงร้องออกมา มือและเท้าที่ตุ้ยนุ้ยถูกความร้อนจนเปลี่ยนเป็นสีแดงและแกว่งไปมาอย่างไม่หยุด